ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราก็ยังเรียนรู้นะคะพยัญชนะภาษาอังกฤษต่อนะคะ เราเรียนไปแล้วกี่ตัวคะเด็กๆ 14 ตัวค่ะ ถูกต้องวันนี้เราจะเรียนต่ออีก 4 ตัวนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะภาษาอังกฤษให้ครบ 26 ตัวเลยค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันเพิ่ม 4 ตัวนะคะ มาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะ เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ A B C D E F G H I J K L M N ค่ะ วันนี้เรามาเพิ่มกันนะคะเด็กๆ ดูสิคะ เรามีตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวนี้ง่ายมากเลยนะคะ O พูดสิคะ O O O ออกวัวตัวผู้ O ออกวัวเห็นไหมคะ O O ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ P P ค่ะ ชื่อของมันคือ P P แพนกระทะ P แพนกระทะ P เพนปากกา ก็ได้เห็นไหมคะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว R แรดหนู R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  แรดหนูนะคะ ตัวนี้คล้ายๆกับตัว P เลย แต่ว่ามันทำไมคะ มันโค้งข้างหน้าแล้วก็ขีดมาข้างหลังนะคะ Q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 ueen พระราชินี Q Queen พระราชินีนะคะอ่ะเอา O มาวางไว้ข้างล่าง เอา O มาวางใต้ตัว P เอา O มาวางใต้ตัว R เอา O มาวางใต้ตัว Q เอา O ไปวางไว้ที่เดิม O เอา P มาวางใต้ตัว O เอา P มาวางไว้ตรงนี้เอา P มาวางไว้ใต้ตัว R เอา P ไปวางไว้ที่เดิมนะคะ เอา R มาวางไว้ใต้ตัว O เอา R มาวางไว้ใต้ตัว P เอา R มาวางไว้บนมืออาจารย์สุภา เอา R ไปไว้ที่เดิม เอา Q มาวางไว้ใต้ตัว O เอา Q มาวางไว้ใต้ตัว P เอา Q มาวางไว้ใต้ตัว R เอา Q ไปวางไว้ที่เดิม ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องเลย O พูดสิคะ O O O ออกวัวตัวผู้ P P P แพนกระทะ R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  แรดหนู Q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 ueen พระราชินี O P R Q เห็นไหมคะ วันนี้เราได้ตัวพยัญชนะเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ เด็กๆ 4 ตัว O P เห็นไหมคะ แล้วก็ R นะคะ แล้วก็ Q เด็กๆมาดูสิคะ เราได้ตัวพยัญชนะเพิ่มมากี่ตัวคะเด็กๆ เพิ่มมา 4 ตัวเลย เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R โอ้โห เด็กๆดูสิคะ เด็กๆอ่านได้แล้ว กลับไปอ่านนะคะ อยู่ที่บ้านของเราอ่านบ่อยๆ เราจะได้จำได้นะคะ เราจะครบแล้วนะคะ 26 ตัว เด็กๆไปอ่านเลยค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้พยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ให้ครบทุกตัวเลยเด็กๆเพื่อนำมาทำไมคะ มาสร้างคำนะคะ เด็กๆสามารถสร้างคำอ่านคำได้นะคะ